คลิปนี้นะคะเป็นพลังงานรวมนะเป็น random นะคะมาดูซิว่าช่วงนี้นะคะการเงินการงานเป็นยังไงนะคะใบแรกก็มาเลยนะคะเกี่ยวกับความสุขล้วนๆเลยนะใบแรกนะคะต้องรอดูใบต่อไปนะ ใบต่อไปเกี่ยวกับการเงินโอเคนะคะช่วงนี้เจ้าของดวงชะตานะคะคุณจะ ได้เจอคุณถูกใจแบบฟุกๆนะคะแม้แต่การเงินคุณก็จะได้ เงินมาแบบฟุกๆนะคะจะมีคนมาช่วยเหลือแบบ ฟุกๆด้วยนะคะสำหรับท่านที่ยื่นกู้ไปนานสิ่งที่รอคอยเกี่ยวกับการเงินก็จะสมหวังนะคะ แม้แต่การงานด้วยนะการงานนะคะ งานที่คุณรอมานานจะสำเร็จนะคะ ขอให้เชื่อเซนส์ตัวเองนะเจ้าของดวงชะตานะคะท่านมีเซนส์นะสิ่งไหนที่คุณคาดคิดไว้จะสำเร็จนะคะคุณมีเซนส์นะขอให้เชื่อมั่นในเซนส์ของตัวเองนะคะ ส่วนการงานให้ระวังนะคะงานเยอะ สำหรับหน่วยงานที่มีคนเยอะๆนะคะความขัดแย้งความคิดเห็นไม่ตรงกันย่อมเกิดนะคะขอให้ระมัดระวังความคิดที่ไม่ตรงกันด้วยนะคะงานเยอะไม่รู้จะทำอะไรก่อนดีนะคะ สำหรับท่านที่มีแฟนแล้วช่วงนี้แฟนคุณก็จะไม่มีเวลาให้คุณนะเพราะว่าเขา งานเยอะมากนะคะงานเขาเข้าเยอะมากเขาก็จะมุ่งไปกับการงานหรือไม่ก็ช่วงนี้แฟนคุณก็เหมือนมีอะไร ที่ไม่ได้คุยกันแล้วก็เหมือนไม่ไว้ใจกันด้วยนะคะ ส่วนคนโสดนะคะคนโสดจะได้เจอคนถูกใจแบบฟุกๆนะคะอาจจะได้เจอทางสายงานนะคะเขาจะยื่นมิตรไมตรีมาให้เรานะคะ เป็นความสุขด้วยนะเพราะว่าเหมือนใจตรงกันด้วยนะคะเราก็เหมือนแบบ ถูกใจนะคะ สำหรับท่านที่รอคอยการเงินมานานๆนะคะจะมี ผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะหรือไม่ก็งานที่คุณทำมานานจะประสบความสำเร็จนะ ตำแหน่งเพื่อนมิตรภาพดีนะคะจะได้ไปเฉลิมฉลองกันจะได้เจอเพื่อนเก่าๆด้วยนะคะช่วงนี้นะ ในใจของท่านตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะอยากจะออกไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะอยากจะไปอยู่ตามเขาลำเนาไพรอยากปลีกตัวสักพักอยากเดินทางไกลนะคะตัวท่านเองนะ ส่วนตำแหน่งบ้านนะคะ คนในบ้านรู้สึกจะน้อยเนื้อต่ำใจกันนะคะรู้สึกว่าจะมีงอนน้อยใจกันถ้ามีอะไรก็พูดคุยกันด้วยนะคะแต่เจ้าที่เจ้าทางดีมากนะคะมีเทพผู้หญิงคอยปกปักรักษานะ อดีตที่ผ่านมาคุณก็ผ่านอะไรที่เจ็บปวดมามากเหมือนกันนะคะอาจจะโดนหักหลัง โดน หักอกนะคะ กับคนเก่าๆต่อไปนะ คุณจะเจอคนใหม่มาแทนที่ แล้วคุณก็จะลืมความเจ็บปวดตรงนั้นแล้วนะคะสำหรับคนโสดนะคะ แล้วก็นะคะ การงานเด่นมากนะคะสำหรับท่านที่ผ่านมาเจอนะคะ คุณจะได้งานเสริมเข้ามาด้วยนะ ไม่ใช่ว่างานประจำอย่างเดียวนะคะ จะมีงานเสริมเข้ามา อาจมีโชคมีลาภด้วยนะคะ เลขหน้าไพ่ก่อนเลยนะคะ เลขหน้าไพ่มี1มี5นะคะ มี1มี5แล้วก็มี9นะคะ ทุกคนนะ แล้วก็มี3ด้วยนะคะ สีนำโชคสัปดาห์นี้นะคะสีแดงนะคะ สีแดงถ้าจะเกี่ยวข้องกับการเงินให้ใส่สีแดงไปติดต่อเลยนะ ส่วนสีเหลืองนะคะ เกี่ยวกับการทำงานนะคะ จะประสบความสำเร็จ ถ้าอยากมีความสุขนะคะ เกี่ยวกับความสุขนี่เลยนะคะ สีขาวนะคะ สีขาวนะคะ สีแห่งความสุขของคุณนะสำหรับท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ดีคลิปหนึ่งนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ เป็น random นะ ขอให้งานเข้ามาแบบฟลุกๆ ขอให้การเงินมีคนช่วยแบบฟลุกๆ แล้วก็ขอให้เจอความรักแบบฟลุกๆด้วยนะคะสำหรับคนโสดนะ ขอให้โชคดีนะคะ